ทำศัลยกรรมในวัยเกษียณแล้วเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่าครับ
ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราไปหาคำตอบกันค่ะ
ไปครับ แล้วการที่เราอายุเยอะๆแล้วแล้วมาทำเนี่ยมันปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยไหม จริงๆเราให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยมาอันดับหนึ่ง เขาจะสามารถทำได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเป็นหัตถการที่เขาเรียกว่า invasive เนาะ
อือฮึ
มีการผ่าตัดมีบาดแผลเนี่ยค่ะ หนึ่งสุขภาพโดยรวมก็ต้องแข็งแรงพอพอที่จะทำ
อือหือ
ถ้ามีโรคประจำตัวเราก็จะมาดูว่าโรคประจำตัวนั้นมีผลต่อการหายของแผลไหม
อือหือ
เช่นสมมติเป็นเบาหวานเนาะ
ครับ
ถ้าระดับน้ำตาลสูงๆต่อเนื่องไม่ได้คุมอย่างเงี้ยค่ะ แผลหายช้ามันก็เสี่ยงจะติดเชื้อ เพราะฉะนั้น
คุณหมอยกตัวอย่างเบาหวานนี่ แซวนาว่าหรือเปล่านาว่ายังไม่เป็นนะทุกคน
<laughs> ยังไม่เป็นเหรอคะ
ยังฮะยังฮะ
โอเคงั้นสามารถทำได้
<laughs> อ่า
<laughs> หรือจริงๆถ้าเป็นสามารถก็สามารถทำได้ เพราะว่าถ้าคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคก็สามารถทำได้ค่ะ
ครับ ฉะนั้นทุกคนครับก็พยายามเลือกคลินิกที่ไว้ใจได้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ประเมินสิ่งเหล่านี้ไงเขาก็อยากจะทำไง แต่ว่าที่นี่ของเราไม่เป็นนะ ที่นี่มีการประเมินสุขภาพร่างกายผู้ที่จะมาเข้ารับทำศัลยกรรม
จริง ค่ะเพราะศัลยกรรมอ่ะมันมีรายละเอียดเยอะ มันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้ทุกขั้นตอน
รู้แล้วอย่างนี้ก็ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
ต้องหาเวลาไปปรึกษาคุณหมอแล้วครับ รายละเอียดเพิ่มเติมยังน่าสนใจแค่ไหนเนี่ยฝากติดตามใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ